สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้ส่งงานกับ Isuzu D-Max ครับผมสตาร์ทรถครับ อ่าเมื่อสตาร์ทรถนะครับ ตัว Daylight Audi จังหวัดซ้ายขวาหนึ่งทีนะครับคันนี้นะครับความดุลของลูกค้าครับเป็นชุดซีนอนมานะครับ ตัวหลอดนะครับ ลูกค้าใส่ชุดหลอดซีนอนมานะครับตอนนี้นะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างครับ ตอนนี้ได้เข้ามาทำงานปรับเปลี่ยนชุดโปรเจคเตอร์ BI-VOX แปดจุดหนึ่งครับพร้อมด้วย Ballast Quick Start สี่สิบห้า วัตต์นะครับผม เปิดไฟเลี้ยวนะครับ อ่า ตัวไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ turning นะครับ อ่า ปิดไฟเลี้ยวครับ เปิดไฟหรี่ครับ อ่า เมื่อเปิดไฟหรี่นะครับ ก็ก็จะติดเป็นวงแหวนเบมสไตล์ครับ พร้อมด้วยเดว่าตามน้ำเงินนะครับ สีเข้มๆฉ่ำๆเลยนะครับผม อ่า เปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ ตัว ดี วี ไอ ครับ จะตัดการทำงานอัตโนมัติเลยนะครับแล้วเรามาดูแสงผ่านฟิล์มอ่า หลังจากที่เราได้ทำงานติดตั้งมานะครับ ตอนเราคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ เปิดไฟสูงนี้สว่างทั้งซอยแน่นอนครับ เปิดไฟสูงนะครับ อ่า ชัดเจนนะครับผม เรามาดูแสงผ่านฟิล์มรถกันนะครับ ทางร้านมีห้องนอกไฟระดับมาตรฐานลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่ในเฟซบุ๊ก BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ